สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พินอยู่ที่วัดโพชัยค่ะ วัดเป็นพระวัดพระอารามหลวงนะคะ เป็นวัดหลวงพ่อใส เรามาที่นี่หลายครั้งนะ เรามาหลายครั้งแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นบุญอีกวันหนึ่งที่เราได้เข้ามาที่นี่นะคะ เดี๋ยวพินจะพาไปทัวร์ค่ะ พินจะพาไปทัวร์เมื่อสักครู่ พินปิดทองท่านแล้ว ที่องค์จำลองด้านล่าง ตอนนี้จะพาทุกท่านหา อ่า พินจะพาทัวร์ค่ะ พิน จะพาทุกท่านเข้ามาดู อากาศดีมากๆค่ะ ตอนนี้บริเวณรอบโบสถ์นะคะ เราก็จะเห็นมีพ่อพญานาครักษา เยอะเลยนะคะ รอบโบสถ์ เราจะเห็น หลายต้นเลย อ่ะ ตอนนี้พินจะพาทุกท่าน เดินเข้าไปนะคะ อ่า อ่า มีเพื่อนมาด้วยนะคะ มามาพร้อมคณะ คณะเรามีหลายคนค่ะ ก็แยกย้ายกันกลับไปบ้างแล้ว แล้วก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปชมในวิหารค่ะ ในโบสถ์ค่ะ ที่มีหลวงพ่อพระใสสวยงามมากๆค่ะ อ่า นะจ๊ะ พินจะพาทุกคนค่อยๆเดินเข้ามา ช่วงนี้เขามี เอ่อ บางท่านปิดแมส บางท่านก็เปิดแมสนะคะ แต่พินยังปิดนะคะ อ่า เราจะเห็นความสวยงามในโบสถ์ เดือนที่แล้วพินก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ เดี๋ยววันนี้พินจะติดต้นกฐินที่นี่ด้วยนะคะ เอ่อ ยังไม่เห็นคาดว่ามีนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นโพเงินโพทองต้นนี้เมื่อเดือนที่แล้วเราก็มาติดนะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเข้ามากราบพระใสกันค่ะ สวยงามค่ะ
หน้าแดงเชียว
<laughs> ใกล้ไปนิดหนึ่ง โอเค นะ อ่า เพื่อนค่ะ เพื่อน พร้อมคณะค่ะ มากันหลายคน เรามากันหลายคน
กราบพระกันค่ะ
มาจากไหนบ้างคะไปกับพระกันอับไปตามไปค่ะ
ไปกราบพระกัน
ตอนนี้พินทำคลิปสั้น สามนาทีค่ะ ทำคลิปสั้น สามนาทีให้ทุกท่านได้ชมบารมีที่นี่นะ น่าจะมาเป็น ห้าหก ครั้งแล้วค่ะ ถ้าที่จำได้นะ จำไม่ได้ว่าใครพามาบ้างนะ เปลี่ยนคนพามาเรื่อยค่ะ เปลี่ยนคนพามาเรื่อยๆค่ะ อ่า นะ นี่คณะเขานะ อ่า มามีคุณแม่